คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่อารมณ์ความรู้สึกมีบทบาทสำคัญ การโคจรของดาวศุกร์และดาวพฤหัสบดี จะนำมาซึ่งความสุข ความราบรื่น และโอกาสดีๆ ในชีวิต อย่างไรก็ตาม การที่ดาวเสาร์โคจรเคียงดวงจันทร์ อาจทำให้รู้สึกอ่อนไหว หรือมีเรื่องให้ต้องคิดมากเป็นพิเศษ เป็นวันที่ควรใช้ความอ่อนโยนและไหวพริบในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ การงาน มีโอกาสในการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสาร งานศิลปะ หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การติดต่อประสานงานกับผู้คนจะราบรื่น หากใช้เสน่ห์และคารมที่ดี ควรระวังการตัดสินใจที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ หรือการหลีกหนีปัญหาที่อาจส่งผลกระทบในระยะยาว การเงิน มีโอกาสทางการเงินเข้ามาจากความสัมพันธ์ที่ดี หรือการเจรจาต่อรอง อย่างไรก็ตาม ความอ่อนไหวทางอารมณ์ อาจนำไปสู่การใช้จ่ายตามใจ ทำให้การเงินไม่มั่นคง ควรวางแผนการใช้จ่ายและหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง ความรัก คนโสด มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจและมีเสน่ห์ แต่ความสัมพันธ์อาจมีความซับซ้อนทางอารมณ์ คนที่เข้ามามีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มีความสามารถ หรือมีอายุมากกว่า คนมีคู่ ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น หากทั้งสองฝ่ายเปิดใจสื่อสารกันอย่างจริงใจ ควรระวังอารมณ์แปรปรวนที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ การแสดงความรักและความห่วงใยในวันแม่นี้ จะเสริมความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดี แต่สุขภาพใจอาจแปรปรวนได้ง่าย จากอิทธิพลของดาวเสาร์เคียงจันทร์ อาจมีอาการหดหู่ น้อยใจ หรือคิดมาก ควรดูแลตัวเองด้วยการพักผ่อนให้เพียงพอ และหากิจกรรมที่ช่วยปลอบประโลมจิตใจ เช่น การฟังเพลงเบาๆ หรือการอ่านหนังสือ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคอาจเกิดจากความไม่มั่นคงทางอารมณ์ หรือการตัดสินใจที่เอาแต่ใจ นอกจากนี้ วันนี้ยังเป็นดิถีอัคนิโรธตกลงในน้ำ ซึ่งหมายถึงควรหลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับน้ำเป็นพิเศษ เพื่อป้องกันเหตุติดขัด หรือไม่ราบรื่น คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงานและการกระทำ ใช้ความสามารถในการสื่อสารและสร้างความสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์ พยายามควบคุมอารมณ์และตัดสินใจอย่างมีเหตุผล การเงิน วางแผนการใช้จ่ายอย่างรัดกุม และปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนตัดสินใจลงทุนสำคัญ ความรัก เปิดใจพูดคุยกับคนรักอย่างตรงไปตรงมา และให้ความสำคัญกับการประคับประคองความสัมพันธ์ สำหรับคนโสด ให้สังเกตความจริงใจของคนที่เข้ามาอย่างรอบคอบ สุขภาพ หากิจกรรมที่ผ่อนคลาย เช่น การอ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือการทำบุญ เพื่อช่วยให้จิตใจสงบและมั่นคงขึ้น